ผู้ป่วยรายนี้นะครับเกิดจากการที่บริโภคไข่พยาธิตัวตืดเข้าไปแล้วหวังว่าจะช่วยลดความอ้วนได้อย่าหาทำนั้นอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยนะ ถ้าเรากินไข่พยาธิตัวตืดไข่พยาธิมันจะค่อยๆโตเป็นตัวอ่อนเป็นเม็ดระดับเป็นสาคูและไปแทรกอยู่ตามร่างกายคนตามอวัยวะต่างๆไปที่สมองที่ตาที่หัวใจปอดและกล้ามเนื้อภาวะเนี่ยปกติถ้าเราเจอซิสในร่างกายคนเป็น cysticercosis จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันมีความนิยมก็ระดับหนึ่งเลยนะครับนะมีการเผยแพร่กันในหลายประเทศทั่วโลกนะครับการลดน้ำหนักด้วยพยาธิตัวตืดเนี่ยครับเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเก้านะมีการโฆษณากันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับบอกว่าถ้าใครจะลดน้ำหนักนะกินไข่พยาธิตัวตืดเข้าไปนะก็แบบเป็นเม็ดๆบรรจุมาเลยนะแล้วก็มีคำอธิบายเขียนด้วยว่าพยาธิจะเติบโตในลำไส้ดูดซึมสารอาหารทำให้น้ำหนักตัวคนลดลงเขาบอกว่าผลข้างเคียงของก็คืออาจจะมีอาการท้องร่วงมีการอาเจียนแล้วได้น้ำหนักตามต้องการแล้วก็กินยาถ่ายพยาธิออกมานะครับถึงบอกว่าก็เสี่ยงหน่อยนะนะครับเรื่องของการที่จะมีภาวะโรคต่างๆโรคเกี่ยวกับช่องท้องทวารหนักโรคเกี่ยวกับสายตาเยื่อหุ้มสมองอักเสบลมบ้าหมูภาวะสมองเสื่อมคือบางคนเข้าใจว่าก็กินให้มันพยาธิไปโตในท้องถึงเวลาแล้วก็ถ่ายพยาธิไงกินยาถ่ายพยาธิก็ไม่ช่วยแล้วนะครับมันเข้าไปได้นะครับฟังดูน่ากลัวนะครับคนทั่วโลกก็ชอบหาทำอะไรแปลกๆเนี่ยครับฉะนั้นอย่าไปทำตามเลยนะครับ